ซีดีธรรมบัญญายชุดเล่าเรื่องให้โยมฟังชุดที่สองโดยพระพรมคุณาพรปออ,อประยุตโตวัดยานเวศัก,กวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพร,รานจังหวัดนครปฐรมเรื่องที่21 ไตรลักษณ์ในชีวิตประจำวันบรรยายเมื่อช่วงวันที่19พฤศจิกายนถึง1ธันวาคมพุทธศักราช2528แตมาเคยบอกโยมไว้ว่าจะเอาเรื่องที่เขียนหรือง,งานที่มาทำนี่มาเล่าให้ฟัง ตอนที่แล้วมาก็เขียนเรื่องพุทธธรรมทีนี้พอเอาข้อจริงปรากฏว่าเรื่องพุทธธรรมในเนื้อหามันเป็นวิชาการหนักมากไปหน่อยนี่จะมาเล่าก็เป็นเรื่องยากก็ไม่ค่อยเหมาะกันแล้วก็พูดจิตจุดนิดเดียวเรื่องเดียวนี่ก็เขียนซะยืดยาวบางทีอาจจะเขียนเป็นวันสองวันสามวัน ซึ่งถ้ามาพูดแล้วมันก็ต้องมาตัดกลองใหม่ให้ง่ายนล้วเรื่องที่จะพูดก็เลยกลายเป็นเรื่องน้อยไปถ้าเห็นว่าไม่เหมาะกันก็ไม่ได้นํามาพูดแต่ว่าก็าอาจจะสรุปเนื้อหาสาระบางตอนคือเรื่องหนึ่งที่ได้เขียนไปหรือว่าโดยสาระสาคัญทั้งหมดที่มาทํางานนี้สําหรับเรื่องพุทธ,ธรรมใน,นตอนนี้ก็เขียนเรื่องใ่รัก เป็นส่วนแทรกเพิ่มเต้าไปที่แทรกเพิ่มนี่ก็เป็นเรื่องทางความหมายของไตรลักษ์ที่ละเอียดละออขึ้นแล้วก็ประโยชน์ในการประทติปฏิบัติในชีวิตของเราสำหรับประโยชน์ในการนํามาใช้ปฏิบัติในชีวิตของเรานี่ก็เลยคิดว่าวันนี้เอามาสรุปให้ฟังสักอีกทีหนึ่งไตรลักษ์นั้นท่าโยงก็ทราบกันอยู่แล้วทรางภาพก็เคยพูดบ้างเป็นบางครั้งบางคราว ถ้าได้แก่เรื่องอน,นิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมีประโยชน์ในการทำจิตใจให้สบายได้มากชื่อของมันนั้นที่จริงฟังดูก็คล้ายๆเป็นเรื่องไม่น่าสบายอะไรอน,นิจจังก็เป็นเรื่องว่าไม่เที่ยงทุกขังก็เป็นเรื่องทุกอนัตตาเรื่องไม่ใช่ตัวใช่ตนฟังรูธรรมดาก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะสบายหูเท่าไหร่ เพราะว่าคนเราเนี่ยจะชอบของที่มันเที่ยงแท้ยั่งยืนตัวเราเองเราก็อยากให้เที่ยงแท้สิ่งที่เราเกี่ยวข้องถ้าเราพอใจปรารถนาเราก็ต้องการให้มันเที่ยงแท้ยั่งยืนคงอยู่ตลอดไปแล้วเราก็อยากจะให้มีความสุขไม่ใช่เป็นทุกข์อยากให้เป็นตัวเป็นตนเป็นของเราอะไรเงี้ยอันนี้เป็นธรรมดาของมนุษย์เรา อันนี้ท่านจับสอนดิทางตรงข้ามไม่ตรงกับความปรารถนาท่านสอนว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่ที่ท่านสอนอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านต้องการให้เรารู้เท่าทันความจริงเพราะความจริงมันเป็นอย่างนั้นความจริงนั้นมันจะดีไม่ดีน่าปรารถนาหรือไม่เราต้องรู้จักมันเท่านั้นรู้จักแล้วมันก็เป็นประโยชน์แม้ว่ามันจะไม่น่าพอใจคือถ้าเรา ไม่รับรู้เรื่องใไตรลักษ์เนี่ยเราก็จะถูกไตรลักษ์มันกดมันบีบเอาเรียกว่าความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เบลนตามันเกิดขึ้นมาแล้วเราประสบกับมันเราก็ไม่ปรารถนาจิตใจของเราก็ถูกบีบขั้นเกิดความทุกข์ยิ่งขึ้นแต่เมื่อใดที่เรารู้เท่าทันมันว่ามันเป็นธรรมดาอย่างนั้นเราก็ขอนตัวออกได้จิตใจของเราก็ปลอดโปร่งขึ้นท่านจึงสอนเรื่อง ใจรักไว้เพื่อให้เรารู้แต่ว่าไม่ใช่เพื่อให้เป็นอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เอาเก็บเอามันมาบีบคั้นตัวเราให้มีความทุกข์มีความทับแค้นอะไรแต่ให้รู้เท่าทันแล้วก็ยกจิตใจถอนจิตใจออกมาให้ปลอดโปร่งของสัเพราะฉะนั้นใตรักเนี่ยท่านก็สอนไว้เพื่อประโยชน์หลายอย่างด้วยกันขั้นที่หนึ่งก็คือเพื่อจะให้เราได้มีความสุขพอเรา ประสบอะไรก็ตามแล้วเรารู้เท่าทันเรื่องความไม่เที่ยงเป็นทุกเ์เป็นนักตาว่าสิ่งทั้งหลายนั่นจะให้เป็นไปตามที่เราปรารถนาไม่ได้มันเป็นก็มันไปตามเหตุปัจจัยพอเรารู้อย่างนั้นแล้วใจของเราก็สบายขึ้นพอใจของเราสบายสงบปลอดโปร่งขึ้นก็เรียกว่ามีความสุขรือค้นจะดความทุกข์นั้นไปอย่างน้อยก็ถอนตัวไม่ให้ถูกกดถูกดี นี้พอเราพ้นจากความกดดันของใจรักแล้วอยู่ด้วยความที่มีจิตใจตื่นด้วยความรู้ความเบิกบานห่างสายขึ้นใ้ความกัวงวลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องตัวตนมันก็เบาบางลงไปคือคนเรานี่จะมีความกัวงวลเกี่ยวกับเรื่องตัวตนของเรามากเพราะว่าเราก็มีความยึดถือในตัวเราเองว่าในสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับ เราบ้างว่าเป็นตัวเราเป็นของของเราเมื่อความยึดถือเข้ามาเกาะเกี่ยวจิตใจอยู่จิตใจก็ว้าวุ่นมีความกังวลหวาดหวั่นอยู่เสมอก็เป็นไปนในเรื่องความปรารถนาจะให้เป็นไปตามที่ต้องการบ้างคือทะเลกับตัญหาเป็นเรื่องของการที่ว่ากังวลในตัวตนที่ว่าจะต้องมีฐานะอันใดอันหนึ่งจะต้อง เป็นสําคัญอย่างนั้นอย่างนี้้เ,เรียกว่ามานะแล้วก็ความยึดถือมั่นในความคิดเห็นในทิศทิอของตนเองว่าเราเห็นว่าเป็นอย่างนั้นมันจะต้องเป็นไปตามที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยพอเราคลายรู้เท่าทันใจรักความยึดถือเหล่านี้ก็เบาลงไปมันก็ปรอบโปร่งออกไปจะทําอะไรแต่อะไรก็ทํได้วยความโล่งโปรง่งเบาใจ ทำได้ติดใจที่ผ่องใสเบิกบานทำได้คล่องแล้วท่านก็สอนหลักไว้อีกอย่างหนึ่งว่าที่สิ่งทั้งหลายเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนาาัตตานั้นมันก็ไม่ใช่เป็นไปเลื่อนลอยแต่มันไปนไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความไม่ประมาทเพราะสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้มันไม่ได้คงอยู่กับเราตลอดไปถ้าเราต้องการให้มันเป็นอย่างไร เป็นไปในทางที่เราปรารถนาเราก็ต้องทําเหตุทาปัจจัยให้มันเป็นไปนในทางอย่างนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็เร่งทํากิจทําหน้าที่ของเราแล้วก็ทําการแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ปล่อยให้มันติดค้างอยู่ปัญหาที่ควรจะแก้ไขก็แก้ไขได้นี่เรียกว่ามีความไม่ประมาทการสอนเรื่องใจรักไว้จุดมุ่งหมายอันสำคัญอันหนึ่งก็คือ,เ,อเพื่อความไม่ประมาทนี้ด้วย นี้ถ้าได้ทั้งสามอย่างก็จะเป็นประโยชน์โดยสมบูรณ์คือหนึ่งจิตใจเราก็สบายปลอดโปร่งผองใสขึ้นถ้ามีทุกข์บ้างทุก์นั้นก็น้อยลงถ้าไม่ถึงก็ทําให้หมดสิ้นไปก็เบาบางเอพอทุกข์เบาบางจิตใจปลอดโปร่งผองใสขึ้นทําอะไรก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องตัวต,วตนเรื่องตัณหามานาทิสฐิใจของเราถ้าทาอะไรได้คล่องขึ้นแล้วก็ อันที่สามก็คือว่ารู้เข้าใจความเป็นไปตามเหตุปัจจัยก็ไม่ประมาทเล่งทําสิ่งที่ควรทาตามหน้าที่มันก็จะได้สําเร็จผลโดยบริบูรณ์งานก็ได้จิตใจก็สบายไม่เป็นทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนหลักใจรักไว้เพื่อประโยชน์ทั้งในการทําใจของเราให้เป็นสุขสบายด้วยแล้วก็เพื่อจะให้เราเนี่ยได้ทํากิจหน้าที่ของเราให้สําเร็จและด,ดาเนินชีวิตได้ดีที่สุด ทางทางที่ว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนก็จริงแต่ว่าเพราะการที่เรารู้เท่าพันมันตามเหตุปัจจัยนั่นแหละเราก็ทําให้มันอยู่ในสภาวะที่มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ให้มันสร้างให้มันเป็นตัวก่อบความทุกข์ให้แก่เราได้น้อยและเมื่อมันมีเหตุเป็นไปจะต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเราก็มีใจิตใจที่สบาย ของสายเป็นอิสระปลอดโปร่งมีความทุกน้อยอาตมาก็เลยนําเอาคําสอนเรื่องประโยชน์ของไตรลักษณ์ในทางการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันมาพูดไว้ก็เป็นแต่เนื้อหาหลักวิชาก็พอสมควรสําหรับวันนี้ก็คิดว่าเอาแต่หลักการไว้สําหรับรายละเอียดนั้นก็นํามาพูดในข้อธรรมะติย่อยเป็นเรื่องๆไป ตามที่จะกล่าวในโอกาสอันสมควรสึกต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขออนุมโมทนาเท่านี้